อ่ะ
มาก้อย
หนึ่งสองสาม
ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีเราชวนทะเลาะพูดคุยและสบตา เจอผิวปากเจอหำเพลงก็ไม่ให้เอาปากเลยนี่นา คงไม่ว่านะขอกดเบอร์เธอนิดนึง ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน เธอเธอก็คิดถึงฉันฉันก็อยากให้รู้บ้างเธอ ก็ปากมันว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ ถ้าเธอมาจ้าเจอเธอก็จะพามายิ้มให้ใคร ว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉัน ฉันก็อยากให้รู้บ้างเธอ กลัวปากมันว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ ถ้าเธอมาจ้าเจอเธอ ก็จะพามายิ้มให้ใคร เย้
อ่าโอเค สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับอีกรอบครับเออวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนต่อนะครับ เป็นตอนที่สองนะครับ ต่อจาก intro นะครับ ก็เป็นเพลงนะครับ ประกอบภาพยนตร์นะครับ เรื่อง Hormones นะครับสองนะครับ ชื่อเพลงปากว่างนะครับอ๋อหลังจากที่เราได้เล่นกันไปแล้วนะครับ ในตอนที่หนึ่งก็คือ intro นะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันนะครับ ในท่อนร้องนะครับ ในท่อนร้องก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังนะครับ ครับ ได้รับเกียรติจากน้อง น้องปังนะครับ มาร้องกับน้องต้าให้ฟังนะครับก่อน
หนึ่งสองสาม
อ่าตอนนี้เล่นกันไปแล้วนะครับ ผมสอนไปแล้วในตอน intro นะครับ หลังจากนี้นะครับฟังนะครับ
ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีเราชวนทะเลาะพูดคุยและสบตา เจอผิวปากเจอหำเพลงก็ไม่ให้เอาปากเลยนี่นา คงไม่ว่านะขอกดเบอร์เธอนิดนึง ก็ปาก
อ่าโอเคนะครับ มาถึงตรงนี้กันก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นคอร์ดวนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกคอร์ดก่อนแล้วกันนะครับ จะได้รวดเร็วนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตอนเล่นจะได้แบบไปทีเดียวนะครับ คอร์ด D นะครับ สอนไปแล้วในตอน intro นะครับ แล้วก็ตามด้วยคอร์ด F sharp minor นะครับ F sharp minor จะยากนิดนึงนะครับ ก็คือนะครับ นิ้วชี้นะครับทาบไปที่บาร์สองนับจาก capo มานะครับหนึ่ง สองนิ้วชี้ทาบเข้าไปนะครับที่บาร์สองนะครับ ส่วนนิ้วนางนะครับ กดที่สายห้านะครับ บาร์ที่สามนะครับที่ห้าบาร์ที่สี่ขอโทษครับ สายที่ห้าบาร์ที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ส่วนนิ้วก้อยนะครับ กดที่สายสามนะครับ บาร์ที่สี่เหมือนกันนะครับ F sharp minor แล้วก็ G นะครับ อ่าได้สอนไปแล้วนะครับ ลองกลับไปดูตอนที่หนึ่งนะครับ แล้วกลับไปที่ D แค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับ อ่าโอเคเราจะมาดูวิธีการเล่นกันนะครับ คือผม บอกไว้ก่อนนะครับผมผม cover ให้ให้ตรงกับต้นฉบับนะครับ แต่ว่าไม่ได้เล่นให้ให้มีความซับซ้อนมากเกินไปนะครับ ความซับซ้อนที่ผมเอาไปอยู่ในในในตอน intro นะครับ ซึ่งซึ่งถ้าใครเล่น intro คล่องเนี่ยก็สามารถเอาเอาการ run เบสจาก intro มามาใส่ในนี้ได้นะครับ ผมจะเล่นแบบ ไม่ไม่ยากนะครับ ไม่ไม่ซับซ้อนมากนะครับ ให้น้องๆที่เพื่อนๆที่กำลังฝึกนะครับได้หัดเล่นกันง่าย ๆนะครับ โอเคครับ กลับมาที่คอร์ด D นะครับ ง่ายๆเลยครับ ผมจะเล่น intro ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ท่อนร้องนะครับ อ่ะอีกรอบนะครับ แค่นี้ครับ ที่ D นะครับ เราก็จะดีด สายสี่นะครับโดยใช้นิ้วโป้งนะครับ แล้วก็สาม สอง หนึ่งนะครับ เรียงไปเลยนะครับ โดยใช้ชี้กลางนางนะครับสาม สอง หนึ่งชี้กลางนางนะครับ เป็นนะครับ แช่งตบแช่งแช่ง ตบ อ่ะง่ายไหมครับ แค่นี้เองนะครับ สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับ โป้งชี้กลางนางนะครับ เป็นแช่งตบแช่งแช่งตบ อ่าโอเคนะครับ ตามด้วยนะครับ F sharp minor นะครับ F sharp minor นะครับสามสายล่างคือหนึ่ง สอง สาม เล่นเหมือนเดิมนะครับ แต่จะเปลี่ยนเป็นสายเบสคือสายหกนะครับ ก็จะเป็น F sharp นะครับ one two three four แค่นี้ครับ ง่ายไหมนะครับ ก็คือดีดพร้อมกันนะครับ ที่หก สาม สอง หนึ่งนะครับ แช่งตบแช่งแช่งตบ อ่าโอเคนะครับ ต่อด้วยคอร์ด G นะครับ ก็ ดีดทุกสายเหมือนเดิมนะครับ ก็คือสายหก สาม สอง หนึ่งนะครับ เป็นแช่ง ตบแช่งแช่งตบ อ่ะโอเคนะครับแค่นี้ครับง่ายไหมครับ อ่านะครับแล้วก็ตามด้วยคอร์ด G อีกรอบหนึ่งครับก็คือคอร์ด G เนี่ยเล่นสองรอบนั่นเองนะครับก็คือแตง ตบแตงแตงตบนะครับ แตง ตบแตงแตง ตบ อ่าแค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับอ่าอีกรอบนึงนะครับ D หนึ่งรอบนะครับ F sharp หนึ่งรอบแล้วก็ G สองรอบนะครับเอาลองเล่นพร้อมกันช้าๆนะครับ one two three four อ่าแค่นี้ครับแล้วก็วนกลับไปที่ D อีกรอบหนึ่งนะครับอ่าลองเล่นช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับ one two three four แชง ตบแชงแชงตบ แชงตบแชงแชงตบ แชงตบแชงแชงตบ แชงตบแชงแชงตบแล้วกลับไปวนที่ไป D แล้วก็ F sharp minor แล้วก็ G อีกรอบหนึ่งนะครับโอเคดูในเพลงนะครับเรามาฟังต้นฉบับนะครับจะเล่นวนเมื่อกี้เรานับเป็นรอบใหญ่แล้วกันนะครับ
มัน
หลังจาก intro นะครับ
ไม่เบื่อ
อีกรอบนะครับหลังจาก intro นะครับผมจะเริ่มเล่นหลังจาก intro นะครับ ไป
ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีเราชวนทะเลาะพูดคุยและสบตา จะไม่ปาเจอหำเพลงก็ไม่ให้เงาปากเลยนี่นา คงไม่ว่านะขอเบอร์เบอร์เจอนิดนึง
อ่าโอเคนะครับก็คือเล่น
ก็
สองรอบใหญ่นั่นเองนะครับผมอ่าลองเล่นกันอีกรอบนึงนะครับผมจะบอกชื่อคอร์ดไปด้วยแล้วก็เล่นตามหลังจาก intro นะครับ intro ผมไม่เล่นนะครับเล่นหลังจาก intro คือตอนตอนขึ้นร้องนะครับ
ไม่มีเราไง ตื้อตื้อเฮ้ ตื้อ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  ตื้อตื้อเฮ้ตื้อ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 
อ่าเตรียมตัวนะครับผม
ตื้อตื้อ
D
ไม่เบื่อได้ ยังไง
F sharp minor ครับ
ในเวลาห่างไกลแบบนี้
G
ไม่มีเราชวนทะเลาะพูดคุยและสบตา
G D
จะไม่ปาเจอหำเพล
F sharp minor ครับ
ง ก็ไม่ให้เงาปากเลยนี่นา
G
คงไม่ว่านะขอเบอร์เบอร์เจอนิดนึง
G D
ก็ปากมันว่างเลย
อ่าแล้วก็มา D หนึ่งรอบนะครับ แล้วพอกอปากมันว่างก็คือไปที่ D อีกรอบหนึ่งนะครับ พอจบจาก G ปุ๊บ D หนึ่งรอบ ก็ปากมันว่างนะครับปากมันว่างก็คือจะเริ่มไปที่ D อีกรอบนึงนะครับโอเคนะครับทีนี้ที่ก็ปากมันว่างนะครับก็จะมี D นะครับ แล้วก็ A นะครับ A เล่นกันไปแล้วสอนไปแล้วตอนที่หนึ่งนะครับลองกลับไปดูนะครับวิธีการจับนะครับ A แล้วก็ G แล้วก็ D นะครับวนอยู่แค่สี่คอร์ดนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นตามเพลงให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ
ก็ไม่ให้เงาปากเลยนี่นา คงไม่ว่านะขอกดเบอร์เธอนิดนึง
D
ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน
D A
เธอเธอก็คิดถึงฉั
G
นฉันแค่อยากให้รู้บ้างเธอ
D
ก็ปากมันว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ
D A
ถ้าเธอมาเจอเจอเธอ
D
เดี๋ยวจะทำยิ้มให้ใคร
D
ว่างเลยต้องโทร
อ่าโอเคถึงตอนนี้ก่อนนะครับก็คือเอ่อเมื่อกี้เราเล่นกันไปแล้วนะครับก็จะมี โอเคนะครับผมได้สอนไปแล้วก็คือจะมี D ใช่ไหมครับ D เล่นยังไงนะครับ F sharp เล่นยังไง G เล่นยังไงไปแล้วมีคอร์ด A คอร์ดเดียวที่ยังไม่ได้สอนนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็ดีดสายเบสสายห้าพร้อมกับสายสาม สอง หนึ่ง สายเบสสายห้าพร้อมกับสายสาม สอง หนึ่งพร้อมกัน แค่นั้นเองครับแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ โทษครับก็ในท่อนในท่อนฮุกก็จะเป็นตืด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 อ่าแค่นี้เองครับ โอเคตอนนี้ผมคงจะไม่สอนแล้วนะครับเพราะว่ามันมันจะง่ายก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นตามตามเพลงไปเลยแล้วกันนะครับแล้วพอวนมาถึงท่อนที่น้องต้าเริ่มร้องด้วยนะครับก็ใช้คอร์ดชุดเดิมครับก็คือ D A G D ชุดเดิมเป๊ะๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณท่อนฮุกแล้วกันนะครับ
มาบอกคิดถึงกัน แล้วพี่ปาจะทำเพลงก็ไม่ให้เงาปากเลย
ท่อนฮุกนะครับเตรียมตัวไว้ที่คอร์ด D นะครับ
คงไม่ว่านะขอกดเบอร์เธอนิดนึง
D ครับ A
เธอเธอก็คิดถึงฉันฉันก็อยากให้รู้
D
ก็ปากมัน
D
เกินไปที่เรา
A
ถ้าเธอมาเจอ
D
เดี๋ยวจะทำยิ้มให้
D
เลยต้องโทรมาบอกคิด
A
ถ้าเธอก็คิดถึงฉันฉันแค่อยากให้รู้
D
กลัวปากมันว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ ถ้าเธอมาเจอเจอเธอ ก็จะทำยิ้มให้ใคร เย้
อ่าพอตอนจบนะครับเป็นตึ๊ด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  อ่ะก็มีอะไรบ้างนะครับตอนจบก็คือ ตึ๊ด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  อ่าแค่นี้ครับ จบแล้วนะครับ <laughs> โอเค โอเคก็ลองก็ลองลองดูตามน้องเขาแล้วกันนะครับอ่าทีนี้นะครับถือว่าได้กันแล้วนะครับผมก็จะมาเล่นตามเพลงนะครับอีกรอบนึงยาวเลยตั้งแต่ intro มาจนถึงตอนจบเลยแล้วกันนะครับ เล่นกับ น้องปังและน้องต้ากันนะครับผมอ่าโอเคนะครับ ก็เล่นกันไปก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์กันหรือเปล่านะครับก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับอ่าโอเคนะครับลุย ผมจะบอกชื่อคอร์ดไปด้วยนะครับในรอบแรกนะครับ อ่ารอฟังน้องต้านับนะครับ อีกรอบนะครับ เริ่มต้นที่
หนึ่งสองสามสี่
D
ไม่เบื่อได้ยัง ไง
F sharp minor ครับ
ในเวลาห่างไกลแบบนี้ไม่มีเราชวนทะเลาะพูดคุยและสบตา
D
จ้องตาเธอทำเพล
F sharp minor
งก็ไม่ให้เอาปากเลยนี่นา คงไม่ว่านะขอเบอร์เธอนิดนึง
D
ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน เธอเธอก็คิดถึงฉันฉันไม่อยากให้รู้บ้างเลย ก็ปากมันว่างมากเกินไปบางทีเราไม่เจอ ถ้าเธอมาเจอเจอเธอ เดี๋ยวจะเล่ายิ้มให้ใคร
ปาก
เลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉันฉันแค่อยากให้รู้บ้าง กลัวปากมันว่างมากเกินไปบางทีเราไม่เจอ ถ้าเธอมาเจอเจอเธอ ก็จะเล่ายิ้มให้ใคร
อ่าแค่นี้ครับง่ายไหมโอเคแล้วต่อไปผมจะไม่พูดชื่อคอร์ดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำทำที่พูดชื่อคอร์ดเอาไว้ตอนท้ายอีกทีนะครับวน loop สักสองสามรอบแล้วก็ทำไม่มีชื่อไม่มีไม่มีพูดชื่อคอร์ดนะครับอีกสักสองสามรอบให้เพื่อนๆได้เล่นตามเพลงกันนะครับรอบต่อไปผมจะเล่นแบบไม่ไม่บอกคอร์ดนะครับนะครับก็ฟังน้องต้านับกันแล้วก็เล่นตามน้องต้าเลยนะครับผมตั้งแต่ intro นะครับ
หนึ่งสองสามสี่
ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีเราชวนทะเลาะพูดคุยและสบตา จ้องตาเธ ทำเพลงก็ไม่ให้เอาปากเลยนี่นา คงไม่ว่านะขอเบอร์เธอนิดนึง ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน เธอเธอก็คิดถึงฉันฉันแค่อยากให้รู้บ้างเธอ ก็ปากมันว่างมากเกินไปบางทีเราไม่เจอ ถ้าเธอมาจ้าเจอเธอ ก็จะเล่ายิ้มให้ใคร ว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉันฉันแค่อยากให้รู้บ้าง กลัวปากมันว่างมากเกินไปบางทีเราไม่เจอ ถ้าเธอมาจ้าเจอเธอ ก็จะเล่ายิ้มให้ใคร เย้
เย้ โอเคนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเอ่อน้องต้าและน้องปังมากนะครับ เอ่อที่อุตส่าห์มาช่วยกันร้องนะครับขอบคุณ จี ที เอส แล้วก็แกมมี่ด้วยนะครับ ก็เผื่อจะโดนลิขสิทธิ์นะครับขอบคุณ <laughs> โอเคนะครับแล้วก็วันนี้ก็ จบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำวน <coughs> วนลูปนะครับ ไว้ให้ตอนจบนะครับก็คือแบบบอกคอร์ด ไว้สักสองสามรอบแล้วก็แบบไม่บอกคอร์ดนะครับผมแล้วก็อ่ารบกวนนะครับใครเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ subscribe นะครับติดตามนะครับก็กดด้วยนะครับที่รูปผมนะครับหรือว่าที่สำหรับโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตแล้วก็กดที่ช่องเหลี่ยมๆข้างล่างนะครับที่มีชื่อผมอยู่นะครับแล้วก็เข้าไปกดที่ Facebook Fanpage นะครับเพื่อเข้าไปติดตามพูดคุยกันนะครับมีอะไรก็แนะนำเพลงหรือว่าผมเป็นยังไงมั่งไม่ดีตรงไหนก็บอกกันมาได้นะครับผมผมไม่มีซีเรียสอะไรนะครับมีอะไรคุยกันนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่อุตส่าห์ติดตามกันนะครับผม เออแล้วก็สำหรับพวกพี่ๆที่บ้าพลังเนี่ยเออ ในในคอร์ด ในคอร์ดแบบร้องนะครับผม เดี๋ยวผมจะหาเวลาทำแบบ run เบสแบบเยอะๆให้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ run เบสเยอะๆให้นะครับเอ่อก็คือ จะได้ให้ยากกว่าเดิมจะรู้สึกว่าเออมันดูดูดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> โอเคนะครับแต่อันนี้ผมก็ก็ตั้งใจทำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหัดเล่นแล้วก็ เอ่อไม่ไม่ได้ไม่ได้เล่นมานานมากเหมือนหลายท่านหรือว่าผมนะครับแต่ว่าก็ฟังดูไม่น่าเกลียดนะครับก็ดูดีนะครับฟังฟังเลือกใช้ตัวโน้ตที่ที่คิดว่า คุ้มค่านะครับแล้วก็ไม่มากเกินไปแล้วก็เพราะนะครับผม ขอบคุณอีกรอบนึงนะครับผมสวัสดีครับ ที่
หนึ่งสองสาม
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อเฮ้ตื้อตื้อเฮ้ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อเฮ้ตื้อตื้อเฮ้
D
ไม่เบื่อได้ยัง ไง
F sharp minor ครับ
ในเวลาห่างไกลแบบนี้ไม่มีเราช่วงรอพูดคุยและสบตา
G G D
เจอคุณตาเจอหำเพลง
F sharp minor
ก็ไม่ให้เอาปากเลยนี่นา
D
คงไม่ว่านะคะกดเบอร์เธอนิดนึง
D D
ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน
D A
เธอเธอน่ะคิดถึงฉั
D
นฉันแค่อยากให้รู้บ้างเธอ
D
ก็ปากมันว่างมากเกินไปบางทีเราไม่เจอ
D A
ถ้าเธอมาเจอเจอเธอเดี๋ยวจะเล่ายิ้มให้ใคร
D D
ว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน
A
ถ้าเธอน่ะคิดถึงฉันฉันแค่อยากให้รู้บ้างเธอ
D
กลัวปากมันว่างมากเกินไปบางทีเราไม่เจอ
A
ถ้าเธอมาเจอเจอเธอก็จะเล่ายิ้มให้ใคร
D
เย้
อ่าแค่นี้ครับง่ายไหมที่
หนึ่งสองสาม
D
ไม่เบื่อได้ยัง ไง
F sharp minor ครับ
ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีเราชวนทะเลาะพูดคุยและสบตา
D
เจอคุณตาเจอหำเพลง
F sharp minor
ก็ไม่ให้เอาปากเลยนี่นา คงไม่ว่านะคะกดเบอร์เธอนิดนึง
D
ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน
A
เธอเธอน่ะคิดถึงฉันฉันแค่อยากให้รู้บ้างเธอ ก็ปากมันว่างมากเกินไปบางทีเราไม่เจอ ถ้าเธอมาเจอเจอเธอเดี๋ยวจะเล่ายิ้มให้ใคร ว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอน่ะคิดถึงฉันฉันแค่อยากให้รู้บ้างเธอ กลัวปากมันว่างมากเกินไปบางทีเราไม่เจอ ถ้าเธอมาเจอเจอเธอ ก็จะเล่ายิ้มให้ใคร เย้
อ่าแค่นี้ครับง่ายไหม
หนึ่งสองสาม
ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีเราชวนทะเลาะพูดคุยและสบตา เจอคุณตาเจอหำเพลง ก็ไม่ให้เอาปากเลยนี่นา คงไม่ว่านะคะกดเบอร์เธอนิดนึง ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน เธอเธอน่ะคิดถึงฉันฉันแค่อยากให้รู้บ้างเธอ ก็ปากมันว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ ถ้าเธอมาจ้อแจ๊เธอ เดี๋ยวจะเล่ายิ้มให้ใคร ว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอละคิดถึงฉัน ฉันแค่อยากให้รู้บ้าง กลัวปากจะว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ ถ้าเธอมาจ้อแจ๊เธอ ก็จะเล่ายิ้มให้ใคร เย้
เย้ เอาโอเคนะครับ
หนึ่งสองสาม
ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีเราชวนทะเลาะพูดคุยและสบตา เจอไปป่าเจอฮัมเพลงก็ไม่ให้เอาปากเลยนี่นา คงไม่ว่านะขอกดเบอร์เธอนิดนึง ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน เธอเธอละคิดถึงฉัน ฉันแค่อยากให้รู้บ้างเธอ ก็ปากมันว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ ถ้าเธอมาจ้อแจ๊เธอ เดี๋ยวจะเล่ายิ้มให้ใคร ว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอละคิดถึงฉัน ฉันแค่อยากให้รู้บ้าง กลัวปากจะว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ ถ้าเธอมาจ้อแจ๊เธอ ก็จะเล่ายิ้มให้ใคร เย้
เย้ เอาโอเคนะครับ